ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกจุดการไปลงดัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใครทำเนี่ย ผู้ใสวะ โอ้ย ผมก็จะมาบอกจุดการ ไป ลงดันผลกันนั่นเองนะฮะ โอ้ยโอ้ยผมหนีก่อน ก็เริ่มจากจุดคาเฟ่เลย เริ่มจากจุดคาเฟ่เลยนะฮะ เนี่ยแหละครับทุกคนโลกสองก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็เริ่มจากคาเฟ่ไป ที่ลงดันกันเลยนะฮะ ก็ จากอยู่จากตรงนี้ก็ไกลพอสมควร เดี๋ยวเราไปที่ลงดันกันเลย ก็เริ่มจากจุดคาเฟ่ก็มาทางนี้ ก็มาตามทางก็จะเห็นสะพาน แล้วก็ เป็นป่าดอกไม้ด้าน หน้า เลย แล้วก็ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมต้องใช้ตัวช่วย ก็อาจจะไกลหน่อยนะฮะ เนี่ยมันก็จะมาจากคาเฟ่ก็จะมาถึงไอ้ตรงนี้ ถ้าทุกคนมาปุ๊บทุกคนจะเห็นไอ้วงกลมนี้เลย แล้วก็ทุกคนก็ มาด้านหน้า ไอ้จุดรับ quest นั้น ก็มาตรงๆก็ทุกคนก็จะเห็นเกาะ ก็ ลาวาตรงนู้นนะฮะเราก็ไปกันเลย ซึ่ง ผมใช้ผลพระดีกว่า เพื่อจะได้ ลงทะเลได้ ซึ่ง ผมจะบอกก่อนนะฮะว่าผมใช้ผลพระตื่นอยู่ แต่ skill X นี้ผมยังไม่ได้ทำตื่น เพราะว่าผมจะเอา skill แปลงร่างอย่างเดียวนะฮะ ผลพระนี้เราไม่ต้อง ใช้ skill X skill V skill C เลยนะฮะ เราใช้แค่ skill แรกอย่างเดียว เพราะว่า skill ส่วนมากผลพระก็จะไม่ต้องใช้อยู่แล้ว นี่ พอเรามาถึงตรงนู้น พอนี่ จากที่เราอยู่ตรง ที่เมาส์ผมนะฮะเราก็เดินเดินมาเดินเดินมาก็จะเป็นเกาะ หิมะนั่นเอง ก็เข้า มาเสร็จปุ๊บก็ ปิด เลย แล้วเราก็ห้ามถืออะไรด้วยฮะถ้ามันถือมันจะกดไม่ได้ เราก็ต้องปิดแล้วเราก็อันแรกจะเป็นสีแดง อันที่สองก็จะเป็นสีน้ำเงิน อันที่สามก็จะเป็นสีเขียว อันที่สี่ก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่นะฮะ แดงน้ำเงิน เขียวน้ำเงินอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะมาเข้าตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะมีรูอยู่ ให้เราเข้ามา แล้วก็มันก็จะมีทางขึ้นไปเนาะ ขึ้นเลย โอ้ ขึ้นโคตรเร็ว ขึ้นเสร็จปุ๊บ นี่ มันก็จะมีกล่องอะไรพวกนี้ก็สามารถเดินเก็บได้ ถ้าใครขาดแคลนเงิน ซึ่งการจะไปลงดัน ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันต้องใช้ 1,100 เพื่อจะเข้าลงดัน ซึ่งผมก็เลยมาแล้ว ผมก็ 1,302 นะฮะ skill เอ้ย ไม่ใช่ ของผม แล้วเราก็ให้ถือผลอะไรก็ได้ที่มันกากที่สุดถือออกมา เอาออกมา แล้วก็ถือ แล้วก็ไปคุยกับคนนี้ มันก็จะมีบอกแล้วว่า มีผลอะไรบ้างนะฮะ มันก็จะมีผลอะไรต่างๆมากมายเลย ผมก็จะเลือกลงดันอันนี้นะฮะ แล้วก็ต้องเสีย100,000แล้วก็ซื้อ แล้วก็กดไปเลย ซึ่งชิปนี้เนี่ย แล้วก็เอามากด แล้วก็มากดตรงนี้ได้นะฮะ แต่เราไม่ต้องถือชิปนะ เรากดได้เลย ผมก็จะมา ลงดันให้ดูกันนะฮะ อันดับแรกเลย แล้วก็กด โอเค เรามากันแล้วนะฮะ ตรงนี้ เรามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมานับ1 2 3แล้วเราก็ต้องต่อสู้กับ ไอ้พวกลูกสมุนอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ฆ่าไป ถ้าเราไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะ เราก็จะไม่ได้อะไรเลย โอเค ฆ่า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  โอ้ ฆ่าไปฮะนะฮะ ฆ่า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  ฆ่าฆ่า โอ้ โอ้ผมจะตุย เพราะว่า นะฮะผมก็ยิ่งเลือดไม่เยอะอยู่ด้วย ค่ะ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  นี่มันก็จะบอกเรานะฮะแล้วเราก็มองหาเรือ พอ เรือมันชี้ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นแหละฮะ แล้วก็ไปไปไปอันนี้คือผมใช้ผลพาตื่นนะฮะมันก็เลย เดินลุยน้ำได้ แล้วก็ฆ่าไป โอ้มองไม่เห็นเลย ในถ้ำนี้มันเกะกะซะจริง โอ้ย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  โอ้ย อย่าใช้เยอะ ตอนนี้ผมก็ลงดันผลมืดนะฮะ ว่า ผลพระนี่ก็เป็นผลที่ ลงดันยากที่สุดเลย ถ้าใครจะลุยเดี่ยวผลพระนี่ผมบอกว่ายังไงก็ไม่ได้ ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้ต้องให้เพื่อนมาช่วยแบกนะฮะ ผมก็เลยต้องลงดันผลมืด แทน ค่ะถ้าเราฆ่าเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเกาะถัดไปแต่ตอนนี้ผมยังฆ่าไม่เสร็จแล้วผมก็ติดไอ้ตรงนี้ด้วย แล้วมันก็ทะลุออกมาทำไมตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ดันได้ เกาะที่2เสร็จไปเกาะที่3เลยฮะ